สวัสดีครับวันนี้ Thai Superphone จะมา preview นะครับตัว Meizu นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็คือตัว M3 Note นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของตัวเครื่องนะครับ นะ สังเกตได้ว่าหน้าจอจะมีขนาดใหญ่มากนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับแต่ตัวเครื่องไม่หนาเลยนะครับผม เนี่ยเวลาเราถือมือเดียวนะครับ ค่อนข้างสบายมากนะครับจับถนัดมือนะฮะ นี่ครับ ต่อมาเรามาลองดูอุปกรณ์ต่างๆภายในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเข็มจิ้มรหัสใส่ซิมนะครับแล้วก็คู่มือต่างๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะครับเป็นแบบไมโคร ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ล่างสุดก็เนี่ยฮะหัวชาร์จไฟบ้านตัวนี้ก็ห้าโวลต์สองแอมป์นะครับผม นี่ฮะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆภายในกล่องนะครับผม ต่อมานะครับเรามาลองดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องด้านหน้านะครับซ้ายสุดนี้จะเป็นตัวกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ห้าล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงกว้าง เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับถัดมาก็จะเป็นตัวลำโพงสนทนานะครับแล้วก็ตัวขวาสุดก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเวลาเราคุยให้หน้าจอปิดนะครับ หน้าจอ ไอ พี เอส นะครับขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม นี่ฮะ จอค่อนข้างสวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับ ก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่มโฮมนะครับตัวนี้นะฮะก็ปุ่มโฮมตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ทั้งสองแบบนะครับก็คือการสแกนลายนิ้วมือนะครับหรือจะเป็นการกดก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับผม ตัวเครื่องด้านหลังประกอบไปด้วยนะครับกล้องหลังนะครับตัวนี้ให้ความละเอียดสูงถึง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับผมรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับให้ตัวแฟลชนะครับเป็นแบบ Duo Flash นะครับเป็นสองสีนะฮะ แอล อี ดี ช่วยให้การถ่ายภาพดีขึ้นนะครับผมเวลาที่มืดๆนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้นะครับผมตัวนี้ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย วัสดุที่ทำออกมาก็เนี่ยฮะเป็นคล้ายกับตัวเหล็กนะฮะอลูมิเนียมเหมือน iPhone พวกนี้นะครับผม ฮะ สวยงามหรูหรานะครับ ครับสำหรับตัวเครื่องด้านข้างนะครับเนี่ยฮะความบางเนี่ยถือว่าบางมากนะครับเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ที่ให้มามากถึงนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมสังเกตได้ว่าความเนี่ยฮะความหนาของเครื่องเนี่ย บางมากนะครับถ้าเทียบกับแบตที่เขาให้มานะครับผมเวลาถือก็ถนัดมือสบายๆนะครับ ตัวเครื่องด้านขวานะครับประกอบไปด้วยปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผมถัดมาก็เพิ่มเสียงและลดเสียงนะครับ ตัวเครื่องด้านซ้ายก็จะประกอบไปด้วยนะครับช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับผมตัวนี้ก็สามารถใส่ได้สองซิมนะครับผมเป็นซิมไซส์นาโนซิมรวมถึงนะครับสามารถเลือกได้นะครับในช่องสองเนี่ยว่าจะใส่เป็นซิมการ์ดนะครับหรือว่าจะใส่เป็น micro เอส ดี card นะครับ เนี่ยก็รองรับได้มากสุดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับในช่องสองตัวนี้นะครับ จะมีเนี่ยรูปภาพในการใส่ สอนไว้ด้วยอยู่นะครับ ตัวเครื่องด้านบนประกอบไปด้วยนะครับ ช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลนะครับผม ตัวเครื่องด้านล่างประกอบไปด้วยนะครับ ตัวไมค์สนทนาแล้วก็ตัวลำโพงเสียงเรียกเข้านะครับผม แล้วก็ตรงกลางนี่ก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับ เป็นแบบไมโคร ยู เอส บี นะครับ ต่อมาเรามาลองดูฟังก์ชันนะครับ แล้วก็สเปคเบื้องต้นนะครับของตัว M3 Note กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของนะฮะ Fingerprint นะครับ การปลดล็อกด้วยการสแกนลายนิ้วมือ ก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ ปุ่ม Home ก็สามารถใช้งานได้สองแบบนะครับ ที่เราแจ้งไปนะครับ คือการกดย้อนกลับนะครับ หรือว่ากดเพื่อออกได้เลยนะครับผม รวมถึงนี่ฮะสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกหน้าจอแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ มาดูเรื่องความไหลลื่นนะครับของตัวเครื่องนะครับ ตัวที่เรานำมาพรีวิวตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว แรมสองจิกนะครับ รอมอยู่ที่ สิบหกจิกนะครับผม เราลองดูนะฮะ นะครับ เป็นตัวแรมโมเดลนะครับ M3 Note นะครับผม Android ก็เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับผม นี่ฮะ ดู storage นะครับ สิบหกจิกนะครับ ก็จะเหลือใช้งานจริงอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าหก นะครับผม แล้วก็ตัวนี้แรมอยู่ที่ สอง จี บี นะครับผม ต่อมาเรามาลองดูสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็คะแนนที่ได้จากการ test โปรแกรม AnTuTu นะครับ คะแนนที่ได้ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คะแนนนะครับผม มาเราก็ลองมาดู ตัวสเปคเครื่องนะครับ แบรนด์เป็นตัว Meizu นะครับผม รุ่นเป็น M3 Note นะฮะ Android เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับผม ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ใช้ตัว เอ็ม ที หกเจ็ดห้าห้า นะครับผม แล้วก็ จี พี ยู หรือการ์ดจอนะครับ ใช้ตัว Mali ที แปดหกศูนย์ หน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะฮะ แรมตัวนี้ สองจิกนะครับผม แล้วก็รอมอยู่ที่ สิบหก จี บี นะครับ เนี่ย ซี พี ยู หกสิบสี่ บิต แปด คอ รองรับ สี่จี นะครับ เนี่ย แปด คอ สอง ซิม ลองดู multi-touch นะครับว่าได้ทั้งหมดกี่จุดนะฮะ สิบจุดนะครับผมสำหรับ multi-touch นะฮะ เวลาเล่นเกมหรือว่าการ touch screen ต่างๆนี่ก็ไม่ต้องกังวลครับ ไหลลื่นเป็นอย่างดี ขนาดแบตนะครับให้มาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการใช้งานระยะ ยาวหรือว่าเล่นต่อเนื่องนานๆเนี่ย ก็ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีแน่นะครับสำหรับพวกที่ชอบเล่นเกมนะครับ หรือว่า ชอบพวกเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กดู YouTube นะครับนานๆเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม แล้วก็กล้องนะครับ ด้านหลังให้ความละเอียดมาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ด้านหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับผม นี่ก็เป็นสเปคเบื้องต้นนะครับ จากโปรแกรม AnTuTu นะครับ
ครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับ จี พี เอส นะครับผม ก็ลองเข้า Google Map นะครับ กด นะครับ ค้นหาได้ค่อนข้างเร็วนะครับผม
สำหรับตัว M3 Note ก็ใช้ระบบปฏิบัติการ Flyme นะครับผม ตัวนี้ก็ based on Android ห้าจุดหนึ่ง นะฮะเนี่ยการใช้งานก็ใช้งานง่ายนะครับ รวมถึงประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมนะครับ อันนี้เป็นเนี่ย Smart Touch นะครับ คล้ายๆกับตัว Easy Touch นะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นใหม่นะครับ ของตัว Meizu นะครับ ตัว Flyme ตัวนี้ เนี่ยเลื่อนจากบนลงล่าง ไม่ต้องเป็นรูดจากบนลงล่างมานะครับ หรือเลื่อนขวามาซ้าย อันนี้จะเปิดโปรแกรมที่เราเคยเปิดค้างไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้สะดวกดีนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ การล้างโปรแกรมต่างๆนะฮะกด เคลียร์ทั้งหมดก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะฮะ ความลื่นไหล สบายๆเลยนะครับ ครับสำหรับตัว M3 Note นะครับ ก็สามารถใช้งาน Google Play Store ได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ รวมถึงยังสามารถรองรับภาษาไทยนะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยจะทำการลง Oracle นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนภาษานะครับ ในพวกเมนูการตั้งค่าของ Google Play Store Facebook ไลน์ พวกนี้ให้เป็นเมนูภาษาไทยเอาไว้ก่อนจัดส่งนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวเมนูกล้องถ่ายรูปนะครับ สังเกตได้ว่านี่ฮะภาพค่อนข้างคมชัดมากนะครับ กล้องหลัง เวลาเราโฟกัสเข้าไปใกล้ๆลองดูนะครับ เรามาลองดูภาพที่ได้กันนะครับ สังเกตภาพค่อนข้างคมชัดสีสันสดใสนะครับนี่ฮะ ซูมได้ไม่แตกนะครับ ภาพสีสันสวยงามนะครับผม ส่วนกล้องหน้านะครับ ก็มีความละเอียดมากถึงห้าล้านนะครับ ใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปแบบเซลฟี่เนี่ย ก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับผม ตัวเครื่องก็รองรับการใช้งานนะครับ พิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบนะครับผมนี่ฮะทางร้านก็ทำการลงโปรแกรม Moracle ไว้ให้นะครับนี่ฮะ สังเกตเมนูบางเมนูจะเป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะครับ เวลาเข้าไปใน เฟซบุ๊ก ใน ไลน์ นะครับ Instagram ก็จะเป็นเมนูไทยด้วยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นการใช้งานเกี่ยวกับด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ค นะครับผม ไลน์ WhatsApp นะครับ Twitter Instagram พวกนี้เนี่ยสามารถใช้งานนะครับบน ตัว M3 Note ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับผม ต่อมาเรามาลอง test ฟังก์ชันการเล่นเกมบ้างนะครับอันนี้เราขออนุญาตปิดไฟในการถ่ายนะครับ เวลาเลี้ยวเร็วจะได้มองเห็นชัดเจนนะฮะ อ่าเสร็จไปแล้วหนึ่งครับ สองครับผม เนี่ยการบังคับทิศทางก็ทำได้เป็นอย่างดีนะครับ ลื่นไหลดี เล่นได้ลื่นไหลดีนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นเกม Modern Combat นะครับผม เรามาลองเทสกันเลยนะครับ ก็เล่นได้ ภาพค่อนข้างดีนะครับ เรียบร้อยครับผม เล่นได้ลื่นไหลดีนะครับ ครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับมือถือนะครับหน้าจอใหญ่ๆนะครับผมขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับมีฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือนะครับกล้องถ่ายรูปชัดนะครับผมและก็ที่สำคัญเนี่ยราคานะครับไม่แพงนะครับตัว M3 Note ตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับหรือว่าสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง สาม แปด แปด เก้า เก้า นะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์คำว่า Thai Superphone นะครับผมหรือว่าจะ inbox เข้ามาสอบถามก็พิมพ์คำว่า Thai Superphone เช่นเดียวกันนะครับไงก็ขอฝากนะครับตัว M3 Note ที่ทาง Thai Superphone นำมาจัดจำหน่ายไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ